สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาเจอกันในหัวข้อที่บอกว่า ชนะอะไรก็ไม่เท่าชนะใจตัวเองนะคะ ก่อนที่เราจะชนะอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งนะคะ ในชีวิตแบบนี้ค่ะ เราก็ต้องชนะใจตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ เหมือนกับที่นักฟุตบอลนะคะ ที่เขา แข่งชนะได้ค่ะ เขาไม่ใช่ว่าลงสนามแข่งเลยชนะเลยนะคะ เขาต้องฝึกซ้อมมาเป็นแรมปีๆเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เป็นรายเดือนเนาะเขาต้องตื่นแต่เช้า เขาต้องฝึกวันละหลายๆชั่วโมงต่อวันนะคะ เพื่อให้ได้แชมเปี้ยนแบบนี้มาค่ะ แล้วก็เราถ้าเราอยากชนะในการใช้ชีวิตนะคะ เราก็ต้องชนะใจตัวเองให้ได้ก่อน ชนะความขี้เกียจของตัวเองนะคะ ชนะการที่แบบขี้เกียจตื่นสาย ขี้เกียจ ทำอะไรสักอย่างในชีวิตนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ก็คือการชนะใจตัวเองแล้วนะคะ แล้วก็บางคนก็ต้องชนะความกลัวของตัวเองนะคะ บางคนกลัว ล้มเหลว กลัวผิดพลาด กลัวทุกอย่างนะคะ ถ้าเราชนะมันได้ พี่ๆจะรู้ว่าความสำเร็จมันอยู่ไม่ไกลเลยค่ะ เราอยากมีความสำเร็จในชีวิตนะคะ เราต้องลุกขึ้นมาสู้กับความกลัว สู้กับความขี้เกียจ สู้กับความ ไม่มีความพยายามอะไรอะค่ะ เพราะฉะนั้น ลุกขึ้นมานะคะ ลุกขึ้นมาสู้ ไม่ว่าพี่ๆจะเจอสถานการณ์อะไรอยู่ในตอนนี้ในชีวิตนะคะ เพราะทุกคนนะคะ ไม่มีใครที่ไม่เคยเจอสิ่งแย่ในชีวิต เราทุกคนเจอกันมาหมดนะคะ แต่ละคนอาจจะเจอ มากบ้างน้อยบ้างแตกต่างกันไป แต่ เราจะชนะมันได้ค่ะ ถ้าเราลุกขึ้นมาสู้กับมัน เราชนะใจตัวเองให้ได้ เราอย่ายอมแพ้นะคะ ถ้าเราไม่แพ้ใจเราสู้สักอย่างนะคะ ยังไงค่ะ เราก็ต้องชนะให้ได้ เราก็ต้องสำเร็จให้ได้นะคะ เหมือนที่เขาบอกว่าชนะใครก็ไม่เท่าชนะใจตัวเองนะคะ ขาที่ก้าวเดิน ต่อให้ขาที่อ่อนแรงก็ยัง เดินต่อได้ถ้าใจยังสู้อยู่นะคะ ลุกขึ้นมาสู้นะคะ อยากให้เห็นทุกคน อยากเห็นทุกคนสำเร็จ อยากออกมาเป็นแรงใจ อยากออกมาเป็นกำลังใจอีกหนึ่งกำลังใจให้พี่ๆนะคะ ลุกขึ้นมาสู้ค่ะ เพื่อชีวิตของเราเองนะคะ ใครอยากมี mindset ดีๆในการใช้ชีวิตแบบนี้นะคะ พี่ๆสามารถติดต่อมาหาเจี๊ยบได้ หรือว่าจะทักมาหาเจี๊ยบ หรือว่าทีมงานได้นะคะ ทีมงานของเราทาง indeem นะคะ มีแนวคิดดีๆในการใช้ชีวิตแบบนี้ให้พี่ๆทุกวันเลยนะคะ ใครสนใจทักมานะคะ อยากเป็นสมาชิก indeem อยากเข้ามาร่วมเป็นนักธุรกิจกับคุณก้องอายุน้อยร้อยล้านก็ทักเข้ามานะคะ วันนี้แค่นี้ก่อน เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ